ไม่เป็นก็จำเอาไว้นะจำเอาไว้ได้ไหมจำไว้เราควรที่จะจำไว้ ถ้าจำไม่ได้ให้จดจำได้ไม่หมดจดไว้เสียดีกว่า จะเป็นการดีกว่าอ่ารู้จักชื่อพระอาจารย์แล้วเนาะเราเคยเจอกันเมื่อปีที่แล้วไหมเคยเนาะถ้ายิ้มไม่ออกให้พูดคำว่าแป๊บแป๊บแป๊บอะไรฮะมีคนยังจำได้อยู่เห็นไหม <laughs> ถ้าใครยิ้มไม่ออกพระอาจารย์ให้พูดคำว่าแป๊บซี่ไหนลองพูดพร้อมกันสิแป๊บซี่เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ
ยิ้มแล้วยัง ใครยิ้มไม่ออกให้พูดคำว่าแป๊บซี่นี่ยิ้มนะแป๊บซี่
อ้าวหันมา
ถ้ายังยิ้มไม่ออกอีกพระอาจารย์ให้นับเลขสิบสิบเท่าไหร่ยิ้มออก
ขวาหันขวาหันไม่ใช่หันแต่คอนะลูกเดี๋ยวมันจะเคล็ดนะคะ
สี่อ่ะพูดพร้อมกันสิหนึ่งสองสาม
เออ โอเค
เอ
Good afternoon.
อยิ้มออกแล้วยัง สิบสี่
Good afternoon, ladies and gentlemen.
เวลาเจอพระอาจารย์ให้เรียกหลวง
Now our presentation to you
หลวง พี่
is I have a topic.
เวลาเราหิวข้าวให้ เรากิน
I have a topic give you to uh, teachings of the Buddhists.
เรากินข้าวเนาะไม่ใช่กินขี้นะหนู นะ
Oh my goodness. I will presentation to you.
เวลาเราหิวข้าวทุกคน
Uh,
แอบกระซิบ
my name is uh, Yasodhara Sirita Prabhakon.
กินสตรอเบอร์กินสปาเกต
โห
กินโคโยเฮ้
อ่า
โคโยตี้
กลุ่มของเราเป็นกลุ่มที่
อาพระอาจารย์จะ
กลุ่มที่ห้านะคะส่วนมากแล้วเวลาเขาจับฉลากนี่มันจะ
มา ให้ความรู้พวกเราในเรื่องอะไร
พวกเราจะอยู่ในอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองตลอดเลยที่จะได้แสดง
พวกเราอยากจะรู้ เรื่องเกี่ยวกับ อะไรมากที่สุดในชีวิต
เมื่อวานเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะพี่พรามอยู่กลุ่มที่สามจับมาปุ๊บอ้าวกลุ่มที่สามเอาเรายังไม่ได้นั่งเลยนะคะ
พระอาจารย์ขอถาม เรื่องเกี่ยวกับ
อ่า
การเกิดการตายเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องการปฏิบัติตัวเรื่องการทำบุญเรื่องการ
กลุ่มของเรานะคะตาม topic โครงการให้มาก็คือ ชาวพุทธเข้มแข็ง ชาวพุทธเข้มแข็งนี้นะคะ
รู้เยอะมาก
เราจะมีอยู่ประมาณสองช่วงด้วยกัน
เมื่อวานพระอาจารย์ให้
ช่วงแรกก็คือจะต้องนำเสนอ
พี่ๆพากัน
Mind Mapping อ่า Mind Mapping อ่าไหนใครลายมือสวยๆบ้างเอ่ย
แสด งเป็น ศพ เป็นคนตาย
อ่าหนูออกมาข้างนี้มาข้างหน้าเลยลูก
เป็นคนตาย
แล้วก็ไหนปากกาอ่าหนูออกมาสองคนนะคะ
แสดงงานศพ มีใครอยากจะแสดง
เอาเอากระดาษออกมาด้วยกระดาษออกมาด้วยนะคะ
ในงานศพไหม มีไหม
เออ
มีไหม
เอานั่งเลยเร็วๆอ่ะ
มีไหมครับ ยกมือสูงๆนิดนึง
กางกระดาษนะคะอ่ากางกระดาษหนูเขียนว่า
อยากจะแสดง เรื่อง
กลุ่มที่ห้า
เกี่ยวกับงานศพ
กลุ่มที่ห้าตัวใหญ่ๆนะคะ
ยกมือขึ้น มีคนตายด้วย
กลุ่มที่ห้า ชาวพุทธเข้มแข็ง
ใครอยากเป็นคนตายไหม
กลุ่มที่ห้าชาวพุทธเข้มแข็งก็เขียนหนึ่งสองสามสี่ห้าไป
อ่าไม่เป็นไรพระอาจารย์จะแบ่งให้พวกเราได้ทำหน้าที่
แล้ว อ่า แล้วพี่พรามจะบอกว่าหนึ่งถึงห้ามีอะไรบ้างนะคะ
ให้พวกเราทำหน้าที่ก็คือให้เราเนี่ย จด
โดยเราจะมีคนนำเสนอหนึ่งคนใครจะเป็นคนนำเสนอคะอ่าก็คือพูดตามนี้
จดบท เขียน
โดยการออกมานำเสนอหน้าชั้น
เราย้ายที่ดีไหม
สวัสดีค่ะ
ย้าย อันนี้เหมือนประกวด
หนูชื่อ เด็กหญิง yasothara สิริภาประภากรค่ะอยู่กลุ่มที่ห้าค่ะ
เสียงดัง เนาะ เราย้ายไปตรงนู้น หรือย้ายไป
อ่า ชื่อกลุ่มชาวพุทธเข้มแข็งมีทั้งหมดอยู่ประมาณห้าข้อด้วยกัน
ตรงไหน
เราก็อ่านไปเลย หนึ่ง สอง สามสี่
ดี
ห้า ข้อที่หนึ่งมีอะไรบ้าง ข้อที่สองมีอะไรบ้างข้อที่สามสี่
สมมุติโรงเรียนป่าไผ่ไปก็ต้องยกขาที่
และห้ามีอะไรบ้าง
ที่ที่นั่งไหม
แล้วก็ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะนะคะ
มีบอก ที่นั่ง
เราเสร็จไปแล้วใช้เวลาในการนำเสนอนี้ประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้น เมื่อหนึ่งนาทีเสร็จแล้วปุ๊บเราจะมีเวลาในการแสดงประมาณกี่นาทีคะ สิบ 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 สี่นาที เพราะเรามีเวลาแสดงแค่สิบห้านาที เราใช้ไปแล้วหนึ่งนาทีเราเหลืออยู่ประมาณสิบสี่นาทีด้วยกัน และทีนี้การแสดงอ่ะพี่พรามถามก่อน กลุ่มที่ห้าชาวพุทธเข้มแข็ง อ่า ชาวพุทธเข้มแข็งนะคะ ทีนี้กลุ่มของเราเราจะแสดงอะไรเอ่ย อ่ากลุ่มนั้นเขาก็แสดงปรัชญางานศพ เขาก็แสดงเรื่องคนตาย แล้วก็มีคำสอนในงานศพ อีกกลุ่มหนึ่งเขาแสดงเรื่องอบายมุข เขาเล่นเรื่องเขย่าไฮโล ใครชนะใครแพ้ สุดท้ายก็ถูกตำรวจจับ แล้วก็ไปเข้าคุก แล้วก็พ่อแม่ก็ร้องห่มร้องไห้ กับการที่พวกเราไปเสพ อ่า ไปเล่น อ่า เสร็จแล้วอีกกลุ่มหนึ่งเขาแสดงเรื่องศรัทธา ศรัทธาที่ถูกต้องก็คือเขาแสดงเรื่องของอ่าคนไปกราบไหว้จอมปลวกกับคนไปไหว้พระพุทธเจ้า แต่ทีนี้ของพวกเราเนี่ยจะเป็นชาวพุทธเข้มแข็ง ชาวพุทธเข้มแข็งของเราเนี่ยเราจะแสดงเรื่องอะไรที่มันแสดงออกถึงความเข้มแข็งในชุมชนบ้านตรึมของเราคะ แสดงอะไรอ่ะ
มานักเรียนทุกคนลุกขึ้น
ยกตัวอย่างมา คิดได้ไหม
ตั้งเป็นผู้ชายหนึ่งแถวผู้หญิงหนึ่งแถว
ครูพี่เลี้ยงช่วยคิดสิ